ไม่ว่าคุณจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนพื้นที่ภูเก็ต เราอยากให้คุณมาดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้ที่จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวถนนถลางย่านเมืองเก่าภูเก็ต แน่นอนว่าเราจะพาคุณไปเช็คอินกับร้านที่คุณอาจจะยังไม่เคยไป กับอาหารมื้ออร่อย กับคลิปนี้เลยค่ะ เที่ยวครึ่งวันภูเก็ตย่านเมืองเก่า by I After Bake
วันนี้เราไปกินของกินตอนเช้ากันใน ใกล้ๆถนนถลางอยู่ตรงแยกเขาเรียกว่าแยกแถวน้ำ เราจะกินโรตี ชื่อร้านว่าโรตีแถวน้ำ ที่จอดรถง่ายๆนะตอนนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์มันเป็นวันธรรมดาวันนี้เรามาวันจันทร์ที่จอดรถก็ สามารถหาได้ แถวๆนี้แหละว่างตรงไหนก็จอดได้เลยแต่ถ้าไปจอดในถนนถลางมันจะมีบอกว่าวันคู่วันคี่ห้ามจอดเลนซ้ายเลนขวาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะยากหน่อย ใช้วิธีเดินเอานะจ๊ะ
จะมาถนนถลางทันทีก็มาหาที่จอดแถวๆลานมังกรก็ได้นะคะสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี ปกติถ้าช่วงไม่พีคเนี่ยก็จะเจอที่จอดได้ง่ายค่ะ
ถนนโล่งเนาะ เราเลือกมาในวันที่คนต้องไม่เยอะ เราก็จะเดินง่ายๆ ฝั่งนู้นจะเป็นถนนถลางนะทุกคน โอเคใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะนี่ก็คือ เขาเรียกว่าสี่แยกแถวน้ำนะจะมี เห็นชัดๆก็คือจะเป็น เจ้าร้าน สงวนฟาร์มาซี แล้วก็ร้านที่เราจะไปก็อยู่ตรงนี้ ใช่ โอเคเดินไปจ้า ไปจ้าถนน คนเยอะจังอ่ะ มีที่นั่งไหม เนี่ยถึงแล้ว
ร้านโรตีแถวน้ำนะคะ ตั้งอยู่บนแยกถนนเทพกษัตรี ซึ่งอยู่ติดกันกับถนนถลางนี่แหละค่ะ แป้งโรตีของเขานี่นุ่มแล้วก็กรอบมากค่ะ ไม่อมน้ำมันเลย โดยปกติก็จะเสิร์ฟคู่กับแกงเนื้อหรือไม่ก็แกงไก่นะคะ การันตีความอร่อยจากมิชลินไกด์ค่ะ
เหมือนจะไม่มีที่นั่งเลยมีข้างในใช่ปะ ไปได้ปะ เย้ นั่งนี้เหรอ นั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้
นั่งแล้ว
อ่า
โรตีโรตี โรตีไข่ โรตีไข่แกง
ฮะ
เอาแกงไหม
เอาวะ มัสมั่นไข่
เออดีกว่า โรตีไข่ เอ้ยแต่ว่าถ้ากินแกง เออสั่งไข่ก็ได้ไม่เป็นไร
อาหารเช้า โรมัสมั่นไก่ แล้วก็โรตีใส่ไข่
โอเคสั่งเลยจ้า ทุกคนเห็นว่าร้านคนเยอะมากนะแล้วก็ มาแล้ว
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเธอนั่งนี้เรานั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารนะจ๊ะ เอาชาดำ เราเอาโรตีใส่ไข่
พอไหม
พอค่ะ
โอเค
เอาจริงๆนะเราเป็นคนภูเก็ตนะ แต่ร้านนี้เรามาครั้งแรก
<laughs> ไม่ค่อยได้มาเลยนะ
คือ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะแนะนำให้มา แต่ถ้าคนภูเก็ตเองอ่ะนานๆทีมาได้ เรากินง่ายๆไงเราพอตอนเช้าอ่ะเราจะไปตลาดนัดเนาะซื้อของตลาดนัดแล้วซื้อขนมข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรเงี้ยมากินไก่ทอด อาหารเช้าบางทีก็ นั่นแหละง่ายๆแซนด์วิช ปิ้งเองย่างเอง แต่ถ้าเกิดมีแขกบ้านแขกเมืองมาก็พามาร้านนี้ได้นะ เรานั่งรอประมาณกี่นาทีได้ละน่าจะเกิน5 นาที
เกิน
เราโลกสวยไปหน่อยไม่ใช่5 นาทีเกิน
10
10 นาที แต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาทำเรื่อยๆนะก็เยอะนะแต่ว่าลูกค้าเขาก็เยอะเช่นกันทุกคนดู ลูกค้าเยอะมาก ซึ่ง ต้องยอมให้เขาว่าเขาเป็นร้านมิชลินด้วยใครๆก็มา เนี่ยเราเลยบอกไงคนภูเก็ตอ่ะเขาไม่ค่อยมากันเอง ครั้งนี้ยอมเลยนะเนี่ยยอมมา อย่ามาตอนหิว แล้วเหรอ อันนี้ของเราโรตีไข่นะคะแล้วก็มีมัสมั่นไก่ อาหารเช้าของชโลธร
Yes
อ่าฮะ
แกงมัสมั่นไก่เนี้ยกินกับโรตีได้
ของคู่กัน
ใช่ อร่อย
เดี๋ยวเราจะเริ่ม เราไม่ค่อยอยากราดเท่าไหร่แต่ว่าราดก็ได้ ราดไม่ต้องเยอะอ่ะ ไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่ประมาณนี้พอนะ
ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะจานนั้นให้พี่ไปเลย เดี๋ยวเรามาชิม อ๋อหิว อย่าล้อเล่นกับคนหิว
ไงฮะ เป็นไงครับ
อร่อย
คุ้มค่ากับที่รอไหม คุ้มมาก
ไปต่อ โอ้ยร้อน
หากาแฟกิน
หาโกปีกิน
วันนี้ วันนี้ไม่กินโกปีเลย
มันต้องกินนะโกปี โอเค ไปรอที่ทางม้าลาย ร้านข้างๆคืออะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อร่อยเหมือนกัน
เคยมากินเหมือนกันครั้งเดียว
เคยมากิน
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอข้ามถนนกัน ข้ามถนนที่นี่ไม่มีกฎนะไม่มี
ไปครับ ไม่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 ไฟแดง
เราต้องระวังเอง คือพวกเธอข้ามถนนภูเก็ตนะเธออย่าเที่ยวรอถ่ายรูปนะฉันบอกเลยนะ เธอจะโดนอะไรเธอจะโดนเฉี่ยว แม้แต่ทางม้าลายก็เถอะเธอห้ามประมาทเด็ดขาด นี่คือถนนถลาง บ้าไปเดินทางนั้นแต่ร้อนจะตายแล้ว เนี่ยถ้าเกิดเดินถนนถลางนะปกติเขาจะห้ามจอดนะทุกคนห้ามจอดวันคู่ วันนี้คือวันคู่หรือวันคี่ วันนี้คือวันคู่นี่คือจอดผิดกฎหมดเลยนะพวกเนี้ย
ตำรวจมานะระวัง
ตำรวจมาได้นะ เนี่ยเธอจริงๆมันทำให้ลำบากคนอื่นเขา ใครเขาเที่ยวให้จอดกันสองทางมันไปไม่ได้อะถนนน่ะ แล้วถนนมันแคบไงเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อกันในเมื่อกฎเขามีบอกอยู่วันคู่ห้ามจอดด้านซ้ายวันคี่ห้ามจอดด้านขวาก็ต้องทำให้ได้แต่เนี่ยจอดกันเต็ม
เอาจริงมีร้านเยอะแยะเลย
ร้านเยอะแยะแต่เราเดินผ่านหมดเพราะอะไร <laughs> เพราะว่าเรา อันนี้เราเคยมากิน
จริงเหรอ
ครัวซอง
พี่ไม่เคยมากินเลย
ร้านนี้ครัวซองอร่อยนะคะขึ้นชื่ออยู่นะ
อร่อยไหม อ่าเอลคาเฟ่
ใช่ชื่อร้านเอลคาเฟ่แต่วันนี้เราจะผ่านไป <laughs> เราอยากแค่กาแฟเราเล็งไว้แล้วแหละกาแฟ มันมีร้านหนึ่งที่เราไปกินบ่อย นะคะเช้าๆพอเราเสร็จธุระเราก็จะแวะไป ถ้าไม่ได้แวะไปนั่นหมายถึงไม่มีที่จอดรถ เนี่ยขายของจิปาถะก็ยังมีแต่ส่วนใหญ่ถนนเส้นนี้เขาจะขายแนวเสื้อผ้านะ เสื้อผ้า
คาเฟ่
กระเป๋า เน้นคาเฟ่ใช่ แล้วก็ร้านพวกบาร์ต่างๆนี่สวยไหม สวยมากเลย เมื่อก่อนเราเคยมาขายขนมที่ตึกบ้านตรงนี้ เรามาขายทุกวันอาทิตย์ตอนนั้นน่ะ ขายอยู่หลายปี
อันนี้ซอยโรมานี
ใช่นี่คือซอยลมมณี
ถนนถลางเนี่ยเป็นถนนที่มีความเก่าแก่ที่สุดสายหนึ่งในเมืองภูเก็ตค่ะ ซึ่งในอดีตจะมีผู้คนหลายเชื้อชาติหลายศาสนา เช่น คนจีน คนอินเดีย คนยุโรป มุสลิมเนี่ยเข้ามาอาศัยแล้วก็ประกอบอาชีพค้าขายค่ะ
อันนี้ก็ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่ง ร้านหนังสือ2421
อืม
ถามว่าเคยแวะมากินไหมฉันก็ยังไม่เคยแต่มันเป็นร้านดังของภูเก็ต ของสาย cafe hopping
มี มีมาดูหนังด้วย
คือบอกว่าเราได้ที่จอดอะไรคือดูหนังคะ
เขาจะมีหนังแบบอินดี้อินดี้มาฉาย ตามเทศกาลแล้วแต่เดือนเดือนละเรื่องสองเรื่องแล้วแต่เขา
อ๋อ
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนโควิดเนี่ยถนนถลางก็ค่อนข้างจะบูมมากแล้วนะ ตอนนั้นก็จะมีหลาดใหญ่ night market ซึ่งขายของขายอาหารกันเยอะมาก มีดนตรีสดมีการแสดงทุกๆวันอาทิตย์เลย พอโควิดซาลงที่นี่ก็บูมเลยค่ะ ร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ร้านขายของเสื้อผ้ามาเต็มเลย ซึ่งคุณสามารถใช้ชีวิตเที่ยวที่นี่ได้ทั้งวันจนถึง night time เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปจนสุดถนนถลางไปที่ถนนกระบี่นะคะ เราจะไปร้านคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งชื่อร้านว่า Campus Coffee Roaster กาแฟอร่อยค่ะ
ใกล้ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เมื่อกี้กินอิ่มโรตีใช่ไหมเราต้องมาเดิน จุกว่า แล้วเดี๋ยวคิดดูกินเสร็จเดินกลับไปอีกอ่ะไปเอารถ โกปิเตียม
ใช่โกไปเตรียม
ขายโกปิเตียมค่ะ
อ่า
โกปิเตียมอันนี้มากินได้นะ
อืมแต่เขาเปิด11 โมง
ข้อมูลแน่นนี่เธออ่ะ
เขาเขียนไว้อยู่
<laughs> ร้านนี้ก็ร้านเปิดใหม่นะมองโด
อ๋อ อ๋อเขาจอด
เขียวแล้วปะเออ จะไปได้ Fish เธอ ร้อน
เนี่ยมาในร่มสิ
ฝรั่งอาจจะชอบนะ อากาศอะไรแบบนี้นี่ถือว่าอากาศเย็นแล้วนะเพราะมีลมเย็นๆพัด
<laughs>
แต่เราคนภูเก็ตไงร้อนว่ะ ไม่มีวันไหนเย็นเลย
ไปครับ
เจอแล้วร้าน cafe พูดอย่างกับหาไม่เคยเจอไม่จริงๆจะบอกว่าอยู่ตรงนี้นะ
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ ลาเต้ร้อนค่ะ ทานนี่ค่ะ เอาลาเต้ร้อน เราเลือกนั่งที่บาร์นะเพราะว่าข้างในคนเยอะ เพราะตรงนี้เราติดเรื่องกาแฟคือตั้งแต่เราทำขนมมานะเปิดคาเฟ่เองอ่ะมันก็จะมี สิ่งที่ต้องจำเป็นต้องทำเลยก็คือการ ชงกาแฟให้เป็น <laughs> จากที่เป็นคนไม่เคยกินกาแฟมาก่อน พอเปิดร้านคาเฟ่อ่ะมันต้องทำมันต้องกินไงก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยติดกาแฟ ขอแค่วันละมื้อวันละช็อตก็พอถือว่าอยู่ได้ละ เริ่ม ไม่ต้องถ่ายกระไรกาแฟกินเลย
จริงๆกิ๊กก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟเท่าไหร่นะคะแต่ว่าชอบร้านนี้เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่เช้าเลย สามารถปลุกชีวิตยามเช้าด้วยกาแฟรสชาติดีๆได้ perfect ราคาก็ไม่ถึงว่าแพงนะคะอยู่ในระดับมาตรฐานแหละ
พอชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ
โอเค เอสเย็น
เธอรู้ป่ะปกติอ่ะเขาไม่ขายเอสเย็นกันนะ
รู้แล้ว
<coughs>
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือน signature ของ
ไม่เอสเย็นมันใส่นมข้นนะ
หลายร้านไปแล้ว
ทีหลังสั่งลาเต้เย็นได้ไหม
ได้ครับ
คาปูก็ได้ แบบไม่หวาน
ได้เย็นแล้วกัน
อันนี้หวานนะ คนจะชัด เนี่ยกินติดหวานอีกละ เราจะยืนตากแดดกันทำไมวะ
นั่นแหละเข้าไปฝั่ง
นะ คือ เขาบอกว่าตึกที่นี่ก็คือเป็นตึกแนว sino portuguese ใช่ไหม
ร้านชูนะถ่ายไว้ร้านชู
ใช่ เมื่อก่อนมันก็เป็นตึกแบบ ไม่ได้มีร้านค้าอะไรเยอะอย่างเงี้ยแล้วพอ
แล้วก็ แต่บ้าน
หลังโควิดพอหลังโควิดอ่ะ มันนักท่องเที่ยวมันเยอะขึ้นไงกลายเป็นว่าบ้านแถวเนี้ย ก็เลยเหมือนกับปล่อยเช่าถ้าไม่ปล่อยเช่าก็ทำเองเนาะส่วนใหญ่ก็ปล่อยเช่าแล้วก็มาบูรณะตึกบ้านตัวเองให้มันดูสวยงาม นี่คือศาลเจ้านะ ถ่ายรูปตรงไหนก็สวย เราจะเจอนักท่องเที่ยวใส่ชุดนักเรียน นักท่องเที่ยวชาวจีน เขาใส่ชุดนักเรียนกันนะ คนจีนเยอะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเดินเที่ยวที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็น ไม่ยุโรปก็ชาวจีนแต่ถ้าเป็น
อาหรับด้วย
มีอาหรับแต่ถ้าเป็นรัสเซีย
ไม่ค่อยมา
ไม่ใช่นักท่องเที่ยว เขามาทำกิน <laughs> เขามาอยู่ทำกินเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เขาบอกว่าเยอะในประเทศไทยคือมาเที่ยวจริงจังจริงจังเลยนะก็คือชาวจีนตอนนี้ชาวจีนชาวยุโรป
เผลอๆเจ้าของร้านแถวเนี้ยอาจจะเป็นต่างชาติด้วยซ้ำ <laughs> นี่พูดจริงเลยนะไม่ใช่ล้อเล่น การท่องเที่ยวในภูเก็ตอาจจะเติบโตก็จริงค่ะแต่ว่าเงินที่เข้ากระเป๋าเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าคนภูเก็ตทั้งหมด อันนี้ก็เรื่องจริง
อันนี้ก็คือ ร้านอังกูอังกู
อังกู
อังคู
อังกู
อังฮะ
อังกู
อังคู
ใช่ภาษาภูเก็ต
อังกู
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 ถ้าอังกวนฝั่งกูเว้ย <laughs> งั้นฝั่ง
มันคืออังกูนะคะ ก็คือขนมเต่านี่แหละ ที่เขาเอาไว้ใช้ไหว้บรรพบุรุษวันตรุษจีนวันศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดันเป็นหลงกับคำว่าบั้งกูที่แปลว่าเก้าอี้ตัวเล็กๆ
บ้านสีชมพูตรงนี้ก็คือเป็นบ้านที่เรา เคยมาขอเขาหน้าบ้าน ขายขนม เธอดูชี ขายกันเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะ ปกติเมื่อก่อนถ้าเรามีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดเนาะเราก็จะพาเขามาที่นี่ มาเดินดูมันเป็นสีสันอะ
นี่มีร้านเยอะมากเลยนะ
เยอะจริงอะเดี๋ยวเราหยุดให้เขาเดิน เอ้ยให้เขาถ่ายรูป อันนี้ร้านคราฟช็อกโกแลตเรายังไม่เคยมาลองเลยแต่อยากมาลองสักครั้ง
อ่ะ นี่ไง ของพาราไดเหมือนกัน
อ๋อนี่ของพาราไดเหรอถ้างั้นเราเคยไปแล้วพาราไดอันนี้ร้านดังเหมือนกันนะชอลลี่ไอศครีม
Sorry
เคยกินอยู่ นี่เขาขายชุดตามฤดูกาล
อ๋อมีฝั่งนี้ด้วยร้านของ sorry
อันนี้ร้านอาหารจีน เขารับสมัครพนักงาน บอกทำไม โอ้เปลี่ยนไปเยอะอีกหนึ่งร้านกาแฟที่มาได้นะคะ ก็คือร้าน Lush Coffee นะคะ ส่วนข้างหน้าเอดิวิวข้างหน้าก็คือวัด
พุทธมงคล
พุทธมงคลนิมิตร
วัดกลาง
ชาวภูเก็ตจะเรียกว่าวัดกลาง โอ้ยขายเสื้อผ้าเยอะมาก
อ่าฮะ
คือถนนเส้นนี้เมื่อก่อนมันไม่ได้รถเยอะเลยขนาดนี้ตอนนี้ก็รถตู้เต็มเลยแล้วมันก็
ใช่
เราจะหาที่จอดไม่ได้นะคนเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ถ้าได้ที่จอดจริงๆอ่ะฝั่งนู้นเลยนะจอดได้ แต่ว่าต้องดู เส้นทางด้วยดูเวลาด้วยว่าจะจอดได้ไม่ได้เพราะมันจะมีแบบกฎว่าห้ามจอดอะไรอย่างเงี้ย ร้อนว่ะเดินกลับเถอะ
หรือว่าจะเดินอ้อมฝั่งนี้ มันก็เป็น
อ๋อใช่
อ้อมไปอย่างนี้บ้างอะ
เราไม่ดูวงดูวิวแล้ว
<laughs> ร้อนละ
เราเอาที่ร่มดีกว่า คือนักท่องเที่ยวอ่ะมาเที่ยวได้ทั้งวันเลยกับเส้นนี้มันจะมีเส้นถนนถลางกับเส้นถนนฝั่งชาร์เตอร์ที่ คุณเดินได้ทั้งวันคุณจะแวะร้านไหนก็แวะได้ แต่อย่างพวกเราคือเราอิ่มแล้ว เราจะเดินกลับ ไปที่อื่นต่อ โอ้บรรยากาศดีนะมีเพลงฟังด้วยบ้านสุตรา
ร้านใหม่ด้วย
ถนนถลางก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้หิวแล้วติดบ่ายโมง เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันกับร้านหมี่อ่าวเกหมี่น้ำกุ้งชื่อดังค่ะ
Part of me I let me come before you ทุกคนแดดตรงหัวเลยตอนนี้นะคะดูเงาอ๋อติดบ่ายนิดนึงบ่ายแล้วไม่ใช่บ่ายนิดนึงบ่ายโมงจะครึ่ง เดี๋ยวพาไปกินหมี่ กุ้ง
น้ำกุ้ง
หมี่น้ำกุ้งอ่าวเก
ถ้าอยากหาอะไรทานแบบคน local ภูเก็ตเลยนะร้านนี้แนะนำมากเลยค่ะ โดยเฉพาะหมี่น้ำนี่โอ้โหน้ำซุปนี่แบบ clean อะ รสชาติดีแล้วก็หอมกุ้งมาก เพราะว่าน้ำซุปนี้เขาต้มมาจากกุ้งเลยนะคะกลิ่นไม่คาวค่ะ รับรองว่าใครมาก็ต้องติดใจทั้งนั้นค่ะ
เจอแล้วนะ สั่งเลยไหมอ่ะ สั่งตรงนี้เลยไหม
นะกินอะไรดีครับน้องเป็นเส้นหมี่ฮกเกี้ยน
เอา
อันนี้เส้นบะหมี่
มีเหลืองเกี๊ยวต้มยำแห้ง
วันนี้เกี๊ยวหมดนะใส่แค่หมูกับกุ้งได้นะบะหมี่แห้งต้มยำ
เส้น อ๋อโอเคได้ บะหมี่แห้งเส้นเล็กต้มยำ
น้ำใสน้ำ
น้ำใส่น้ำแห้งต้ม
อ้อย
เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
เก๊กฮวยค่ะ
ไม่ไหวแล้วน้ำเปล่าตรงนี้
กินบ่อยเหมือนกันร้านนี้ การันตีความอร่อยเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งไม่ใช่บะหมี่เกี๊ยวกุ้งบะหมี่น้ำกุ้งเขาใช้กุ้งเอามาทำน้ำซุป แล้วก็ หอมอร่อยกลมกล่อม
ไม่คาว
กลิ่นไม่คาว จริงๆในภูเก็ตอะมันจะมีหมี่ฮกเกี้ยนใช่ไหม หมี่ฮกเกี้ยนหมี่สัว มีอะไรอย่างเงี้ยหมี่สัวกระดูกหมู แล้วก็มี เนี่ยแหละมี น้ำกุ้ง จริงๆมีหลายเจ้าแต่เจ้านี้แนะนำเลยอันนี้คือแห้ง ต้มยำของเรามาแล้วของเราสั่งเป็นแบบ
น้ำใส
น้ำซุปใสนะคะ กินกัน
หมี่อันนี้นะคะก็คือเป็นหนึ่งในหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยแหละเขาก็จะใส่หมูใส่กุ้งนะคะ ถ้าเป็นแบบผัดหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยก็จะมีใส่ไข่ใส่หมึกด้วยนะ เป็นเมนูที่ผสานวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองแล้วก็ชาวจีน ซึ่งก็คือคนภูเก็ตเนี่ยแหละ เพราะว่าคนภูเก็ตมีเชื้อสายจีนเยอะนะคะ เป็นจีนฮกเกี้ยน เพราะฉะนั้นใครมาภูเก็ตเนี่ยห้ามพลาดเมนูหมี่ฮกเกี้ยนแบบนี้เด็ดขาดเลยค่ะ
เยี่ยมจริง
ค่ะ เกลี้ยง เกลี้ยง
เกม
อร่อย ชามกำลังพอดีนะ เบาๆ ไม่หนักมาก ไปกันต่อ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกลับมากองหน่อย
<laughs> อร่อย
ถูกด้วย ถ้วยละ50 บาทเท่านั้น
ถ้วยละ50อิ่ม อร่อย โอ้ย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเที่ยวครึ่งวันย่านเมืองเก่าถนนถลางนะคะ มีแถมให้ด้วยนิดหน่อยที่พูนผลนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้ถือว่ามีเวลาน้อยนะคะ มีเวลาแค่ช่วงเช้าจนถึงประมาณบ่าย 3เท่านั้น ก็เลยมีเวลาเพลิดเพลินกับของอร่อยประมาณ 2 มื้อเท่านั้นนะคะ กับอีก 1 มื้อเล็กๆ ก็หวังว่าคนดูจะชอบกัน แล้วก็ไปตามรอยเราตามร้านอาหารที่เราไปกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน รอบหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะกับ I After Bake ค่ะ